คุณผู้ชมคะวันนี้ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมีการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 8 ค่ะผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชได้ทำหนังสือกำชับถึงหน่วยงานในสังกัดขอให้ข้าราชการทุกคนวางตัวเป็นกลางในการเลือกตั้งซ่อมสสนะคะขณะที่บรรยากาศในช่วงครึ่งวันที่ผ่านมาหลังจากการเปิดหีบพบว่ามีประชาชนทยอยออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องและคึกคักค่ะท่ามกลางข่าวลือที่สะพัดถึงการซื้อเสียงในหลายพื้นที่ช่วงนี้ไปติดตามเพิ่มเติมกับคุณติชิลาพุทธสารพันธ์รายงานสดจากอำเภอฉวางจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณติชิลาคะ
เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าในการเลือกตั้งครั้งนี้มีในส่วนของเยาวชนนั้นเข้ามาออกเสียงมากขึ้นนะคะขณะเดียวกันในส่วนของประธานกกต.บอกว่าการข่าวนั้นทำงานอย่างเข้มข้นนะคะหลังพบว่ามีการซื้อเสียงในบางหลายพื้นที่แต่ว่ายังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนค่ะ แม้ว่าจะมีกระแสข่าวลือว่าพบการซื้อเสียงในหลายพื้นที่สำหรับการเลือกตั้งซ่อมสสเขต 8 นครศรีธรรมราชแทนตำแหน่งที่ว่างลงแต่ว่าบรรยากาศตั้งแต่ก่อนเปิดหีบลงคะแนนทั้ง 21 ตำบลใน 4 อำเภอนะคะมีประชาชนมารอใช้สิทธิ์กันอย่างต่อเนื่องค่ะอย่างที่หน่วยเลือกตั้งที่ 11 หมู่ 10 ตำบลหลักช้างอำเภอช้างกลางนะคะภายในวัดจันดีแห่งนี้ซึ่งมีผู้มีสิทธิ์มากถึง 934 คนชาวบ้านต้องต่อแถวยาวเพื่อทยอยเข้าคูหาเลือกตั้งค่ะโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชมาคอยสังเกตการณ์นะคะพร้อมระบุว่าก่อนหน้านี้ได้มีหนังสือด่วนไปยังหน่วยงานราชการต่างๆให้วางตัวเป็นกลางหลังได้รับข่าวจากหลายกระแสถึงการทำหน้าที่ของข้าราชการบางคนที่อาจถูกมองว่าเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งค่ะ
จากที่ทุกท่านเห็นภาพข่าวอยู่แล้วนะครับว่ามีภาพข่าวที่ปรากฏนะครับในสื่อต่างๆนะครับว่า วางตัวไม่เป็นกลางนะครับทางการเมืองนะครับก็ผมนะครับก็ได้กำชับแล้วก็ ตั้งแต่วันที่ 24 มีนาคมนะครับในการประชุมกรมการจังหวัดแล้วครับแล้วก็ในของคณะกรรมการการเลือกตั้งเองนะครับของผอ.การเลือกตั้งประจำจังหวัดก็ได้แจ้งนะครับให้ทุกหน่วยนะครับทุกท่านปฏิบัติตามนะครับ
ขณะที่ประธานกกต.ที่ได้ลงพื้นที่สังเกตการการเลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งที่ 5 และ 6 ภายในเทศบาลตำบลหลักช้างซึ่งผู้มีสิทธิ์รวมทั้ง2หน่วยกว่า 1,300 คนเชื่อนะคะว่าจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งครั้งนี้ไม่ต่ำกว่าการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาซึ่งมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละ 76.25 ค่ะซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะส่วนกระแสข่าวการซื้อเสียงแม้จะมีข้อมูลมาบ้างแต่ยังไม่มีหลักฐานที่ชัดเจนจึงขอความร่วมมือจากประชาชนหากพบเบาะแสหรือว่าพยานสามารถส่งมาให้กกต.ได้ค่ะ
ก่อนวันเลือกตั้งพยายามรวบรวมข้อเท็จจริง ข่าวต่างๆที่มีขึ้นแสวงหาพยานหลักฐานกระทำการใดๆก็ตามที่สามารถในการป้องปรามไม่ให้มีการกระทำซื้อเสียงเกิดขึ้นแต่ถ้าหากมีนะครับเราก็จะพยายามตรวจสอบที่สำคัญที่สุดการแสวงหาหลักฐานให้แน่นหนาที่สุดแล้วก็จะพิจารณาคำร้องหรือว่าเป็นเรื่องที่ปรากฏกับเราแล้วเราก็พิจารณาเองได้ครับ
การแข่งขันในการเลือกตั้งที่ค่อนข้างสูงทำให้เกิดความตื่นตัวในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างมากนะคะ อย่างนางเสงี่ยมรัตนพันธ์ชาวอำเภอช้างกลางคนนี้มารอลงคะแนนตั้งแต่ก่อนเปิดหีบลงเลือกตั้งค่ะ เธอบอกว่าอยากได้คนดีมาพัฒนาพื้นที่เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ
ไม่ใช่สิทธิ์ค่ะ
ได้มาตั้งแต่ก่อนที่เขามีเปิดหีบแล้วค่ะ
ค่ะค่ะมา ป้าก็มาแบบนี้ประจำค่ะ
หมายถึงว่าทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งนี่คือมาใช้สิทธิ์ตลอดเลย
ค่ะค่ะ ใช้สิทธิ์ตลอดค่ะ
ค่ะ
ป้าเคยเป็นกำนันอยู่ตำบลลักษางนี้ค่ะ
ซึ่งกับปีนี้จะเร่งถึงเงินคนตื่นตัวไหมที่รักช้างกับการเลือกตั้งรอบนี้
คนก็ตื่นตัวพอสมควรค่ะ
นอกจากผู้สูงอายุและคนวัยกลางคนที่เริ่มทยอยออกมาใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ เป็นที่น่าสังเกตว่ามีเยาวชนคนรุ่นใหม่ทยอยเดินทางออกมาใช้สิทธิ์มากขึ้นในครั้งนี้นะคะ โดยหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าอยากออกมาใช้สิทธิ์ของตัวเองตามรัฐธรรมนูญนะคะ และหวังจะให้คนที่ได้รับเลือกเข้ามาพัฒนาพื้นที่ และต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองค่ะภาพที่คุณผู้ชมเห็นก็คือบรรยากาศบริเวณหน่วยเลือกตั้งที่ 2 ตำบลจันดี อำเภอฉวางนะคะ ซึ่งที่นี่ค่ะมีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งรวมทั้งสิ้น 775 คนนะคะ แต่ว่าเพียงแค่ครึ่งวันก็มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เกือบ50%แล้วนะคะ โดยอำเภอฉวางนั้นถือว่าเป็นอำเภอที่ชี้ชะตาในการเลือกตั้งครั้งนี้ค่ะ เพราะว่ามีมากถึง 10 ตำบล มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมากกว่า 50,000 คนจากจำนวนผู้มีสิทธิ์ออกเสียงทั้งหมดกว่า 100,000 คนค่ะ นี่คือบรรยากาศจากนครศรีธรรมราชค่ะ
ขอบคุณคุณติชิลาค่ะ 4 ทุ่มนี้คาดว่าน่าจะรู้ผลอย่างไม่เป็นทางการนะคะสำหรับสนามนี้ค่ะ